ฮัลโหล เป็นไงครับ ไหนภูเขาอยู่ไหน
นี่
ตอนนี้เช้าที่โรงแรมของเราวันนี้เราจะไปไหนคะโปรแกรมของเราจะไปตลาดก่อนใช่ไหมคะ ไปดูตลาด local เขาแล้วก็จะไปชมวิว แล้วก็จะไปล่องเรือในแม่น้ำกันนะทุกคนวันนี้วันที่สองแล้ว ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วันนี้เรามาเดินตลาดสดนะ เขาบอกว่าเป็น Sunday Market ของที่เมียววัก เรามาดูว่าอาของพื้นเมืองเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย ตรงนี้นะห่างจากที่พักเราประมาณ สาม กิโลนี่
ป๊อปคอร์นแม่ป๊อปคอร์น
เออเราดูซิว่าพื้นเมืองของเขาที่เนี่ยเขาขายอะไรบ้างนะ เนี่ยก็เป็นซอยเล็กๆเข้าไป แล้วก็มีของพื้นเมืองมาขายเนี่ย เรามาดูว่ามีมีอะไรแปลกๆพื้นเมืองบ้าง อ่า เดินไปเรื่อยๆ นี่เพิ่งเข้ามานะ อ่า เนี่ยเขาก็จะมีคนมาขายของ แล้วอาจจะมาสายแล้วของบางอย่างน่าจะหมดแล้วเนี่ย เห็นเขาเก็บของแล้วนะใช่ไหมพี่นัท
ใช่
นี่มีขนุน ดูสิ นี่
แม่ดูมีชุดด้วย
มีส้ม มีหน่อไม้ มีอะไรอย่างนี้นะ น่าจะเป็นแบบตลาดนัดเสาร์อาทิตย์เนาะพี่นัทเนาะ ไปดูสิ เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสื้อผ้า นี่ เดินมาเรื่อยๆ อ่า มีไก่ด้วยนะ ไก่อยู่ในกรงขาย น่าจะแบบชอบตัวไหนก็เลือกแล้วก็เชือดเลยนะแม่ว่านะ สดๆนี่เลยช่าง นี่เดินมาตรงนี้เขาก็มีมาตัดผมด้วยนะ นี่ ตัดผมกลางตลาดนัดเลย นี่มี barber shop ด้วย น่าจะเป็นซาลาเปานะ ของนึ่งๆ นี่ซาลาเปาของนึ่ง ก็ของทอดนี่นั่งทอดแบบนี้มีชา นี่ขายเป็นเส้นเฝอมั้ง แล้วก็มีน้ำด้วย นี่ของพื้นเมือง ทางโน้นเป็นของพื้นเมือง เมืองของแห้งอะไรอย่างนี้นะ พวกเนื้อไส้กรอกของอะไรอย่างเงี้ย อืม พุทราจีน นี่ก็จะมีมาขายแบบนี้เลย อ้อยพริกอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวมีสองข้างทางยาวไปเลยนะ เดี๋ยวเราเดินเดินดูไปเรื่อยๆ
Cái gì thì lấy, ai thích nhặt cái gì thì nhặt, nhặt thế nào cũng được, lựa thế nào cũng được, cứ ba thứ là mười nghìn mà mười nghìn thì ta có ba.
ไป อ๋อ มีขายเป็นไอ้นี่เลย ดูแล้วก็ก็เหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยเนาะ แต่อาจจะมีของแบบ เออ แปลกๆ เออ นี่ดอกไม้ ไม้กวาด ไม้กวาดดอกไม้ เป็นพลั่ว เป็นอะไรอย่างนี้นะ เนี่ย อืมอย่างอื่นก็เหมือนเหมือนบ้านเราแหละเนี่ย ก็มีของขายของอะไรอย่างนี้ เสื้อผ้า เออ เรายังไม่เห็นโซนของกินเลยนะ ที่นั่งเล่นที่กินเนี่ยมีแต่เสื้อผ้าแบบนี้เลย ก็มีส้ม อืม ส้มที่นี่เยอะมากเลยนะเนี่ยแอปเปิลเขาเป็นลูกแบบนี้ ลูกเล็กๆแต่หวานนะแม่เคยซื้อนี่ขนมพื้นเมืองเขา เออ เดินเล่นไปเรื่อยๆ นี่เขาจะแบกลูกอย่างนี้เวลามาช้อปปิ้ง ถุงแบกเด็ก เนี่ยลักกิ้งหน้าหนาวก็จะมีของขายอันนี้น่าจะเป็นธูปนะ ธูปแบบก้านแบบนี้ เอออันนี้น่าจะเป็นธูป ขนมนี่เราเดินเข้ามาโซนข้างในแบบเป็นเหมือนตลาดสด ไอโซนนี้จะมีของเห็นไหมเขาทอดขายอ่ะ โซนนี้จะเป็นของกินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย นั่งกินในตลาดเช้าอย่างนี้ เราไปดูกันว่าเขากินอะไรกันในตอนเช้าตลาดสดเช้าเขานะ นี่ นู่นนั่นไงพ่อที่มันมีโซนของกินอ่ะอันนี้ขายธูป เออนี่ ธูปอันนี้เป็นเส้น น่าจะเส้นเฝอนะแล้วเส้นโอ นี่ของทอด ลองชิมไหมพี่นัทของทอด ไปเดินเข้าไปดูข้างในตรงนี้ เรามาสายแล้วเนี่ย ก็จะมีของต้มมีไส้มีเฝออะไรอย่างเงี้ยเราจะมาโชว์แล้วเราก็หั่นกินได้เนี่ย เนี่ยน่าจะเขาน่าจะเก็บหมดแล้ว <laughs> เรามาช้าไปหน่อยนะ เนี่ยเราจะนั่งกินแบบนี้มีหมูมีเฝอเป็นชามเนี่ย คนก็จะนั่งเก้าอี้กินแบบนี้เลย เออนี่เดินออกมาแม่ขับรถผ่านก็จะมีพวกมีดนะ ขายเยอะมากที่นี่ที่นี่น่าจะดังเกี่ยวกับเรื่องพวก ตีมีดตีอะไรอย่างเงี้ยนะดูเยอะมากเลย อันนี้นะ นี่ออกมาแล้วออกมาจากตลาดสดก็จะเป็นของเหมือนเดิม เราจะเดินอ้อมไปทางนี้เนาะ นี่หมดแล้ว แกลลอนไม่รู้เป็นแกลลอนอะไรนะ ที่เขาใส่มาเนี่ย แม่ก็ไม่รู้ เขาแบกอะไรเขานั่งมา อืมอันนี้เขานั่งซ่อมโทรศัพท์เลยตลาดนัดคุณจะติดฟิล์มนี่เย็บผ้าเลย ใครจะเย็บผ้าใครจะซ่อมผ้านี่ ข้างบนก็มีผ้าชาวเขาขายนี่ เออ นู่นมาเป็นกระโปรงกระโปรงอะไรอย่างงี้ นี่มาซ่อมกันตรงนี้เลย นี่เป็นชุดเล็กๆน่ารักชาวขาวอะไรอย่างนี้นะซื้อแล้วก็ลองเลย ชอบอันไหน นี่ไซส์เล็กไซส์จิ๋ว เออ เนี่ยตรงนู้นแล้วนี่